เออฉันว่านะอาชีพเนี้ยไม่เหมาะกับเราแน่นอนเลยส่งของเนี่ยเออ
เฮ้ยมันบอกอยู่แล้วแกแกต้องส่งของให้ได้นะไม่รู้จักเหรอ The Stranger
อะไรอ่ะ stranger อะไรของแกเนี่ยคือฉันฉันต้องมาส่งของอย่างนี้แล้วประเด็นคือไม่ใช่การส่งของธรรมดาส่งของฝ่าฝูงซอมบี้ข้างหน้านู่นน่ะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
ไม่กลัวมันดินี่เราขับไปเร็วๆแค่ซอมบี้เอ็งขับรถตั้งคันใหญ่เนี่ยซอมบี้มันกัดขาไม่ได้หรอก
แน่ใจนะถ้าเกิดฉันโดนนะ
เนอะ
เออก็ก็ก็ตายเท่านั้นแหละมีแค่นั้น
เออ
โชคดี
แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวตามไปไปก่อนเลย
ไปเลยไป
โอ้
ไปเลยไปเลย
เลย
ฉันเปลี่ยนอาชีพทันไหมเนี่ยมาส่งของตรงเนี้ยในระหว่างที่
เห็นไม่ทันแล้ว
ซอมบี้ระบาดเนี่ยนะเออ
ไอ้ซอมบี้ระบาดเนี่ยซอมบี้ก็เหมือนไข้หวัดบอกเลย
นี่นะ เหมือนตรงไหนนี่มันมันกัดเราเรากลายเป็นซอมบี้เลยนะนี่นะไปฉันจะไปส่งของ
เฮ้ยไม่เป็นหรอกเชื่อฉันดิเป็นได้ยังไงซอมบี้ซอมบี้มีจริงที่ไหน
หุย ฉันมาทางลัดดีกว่าดีทางลัดนี่เป็นไงทางลัดหลบซอมบี้ฮือ
อุ้ยเก่งมากเจ้าต่อยายยังไม่กล้าเข้าทางลัดเลย
โอ้ยโว้ยติดติด
ว้ายว้ายว้ายค่อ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 ยถอยเจ้าต่อค่อยค่อยถอยค่อย
แย่แล้วค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ช่วยด้วย
ค่อยถอยเดี๋ยวฉัน
ซอมบี้จะมาชนมันเออนั่นแหละ
มามา นี่นี่แน่เนี่ยชนให้เดี๋ยวยายคุ้มกันให้
ไปเร็วชนอยู่ชนให้อยู่ไปไปไป
ชน
ไป
ไป
มันนั่นแหละ
ไปชิวชิวไอ้พวกซอมบี้ตัวเขียวไปเลย
เรียบร้อยส่งถึงบ้านแล้วโอเคส่งมอบแล้วเราก็จะได้เงินทุก
โอเค
ซอมบี้ตัวเขียว
คน วู้
ซอมบี้ตัวเขียวมีตัวเหลืองไหม
ได้เงินด้วย
ซอมบี้ตัวเหลืองยังไม่มีเนี่ยเสื้อเหลืองไงซอมบี้
นี่เรากลับบ้านก่อนโอเค เราสามารถมาอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆของรถได้นี่เพิ่มเรียบร้อยโอเคแล้วเราก็ลบอะไรที่ไม่ใช้ลบออกนี่แล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปแทนอ๋อโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผิดลบโอเคแล้วเราก็วางข้างบนนี้อ๋อนี่สอนติดตั้งด้วยแล้วก็เอาพวกของที่จะส่งอ่ะวางได้แล้วก็ delete อันนี้น่าจะหนักเกินปึ๊บนี่เราก็ได้มาสองชิ้นแล้วบรรจุได้มากขึ้นปะแล้วรถก็
โอเคเลยไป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 
เทอร์โบด้วยนี่วู้วู้มาเลยป้าบนี่ชนรถเราเทอร์โบแล้วไป เอ๊เราไม่หลบเราไม่หลบชนเลยเฮ้ยสบายซอมบี้มันแบบว่าไก่กาอาราเล่มากนี่แหละ
ขนาดนั้นเลย
ใช่อุ้ยเจอเจ้าหมีด้วย
เอ๊ะกำลังมาอยู่
อุ้ย
นี่แน่
เราสามารถไปต่อได้เหรอเจ้าหมี
ไปต่อได้ไปเงินยังได้เนี่ยมันก็จะของราคาแพงขึ้น
อุ้ย แล้วเจอซอมบี้แบบโหดอีกระดับหนึ่งเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวน้ำมันหมด
เชื้อเพลิง
กลับบ้านเลยนี่ครับผลที่ไปตามเจ้าหมีนะครับเราต้องปรับแต่งก่อนถึงจะไปได้โอเคอ่ะฉันว่านะฉันจะลดรถใหม่ให้หมดเลยโอ้ยรถไม่ดีเลยเดี๋ยวนะเพิ่มอันนี้ลบใหม่นะครับทุกคนเราจะไม่เอาพวกนี้
ไป
ไม่งั้นเราไปไม่ถึงแน่
ทำไรหรอ
นี่เจ้าหมี
ทำไรหรออะไรหรอ
ฉันจะโมรถใหม่อ่ะช่วยฉันหน่อยสิ
ครับ บัฟให้ไหมอ่ะโอ้แกก็วางโครงแบบฉันสิดูนี่
ไหน
รถเป็ดเหรอดูแต่ดูตาลุงนี่รถสิบล้อ
โอ้โห
นี่เขาเรียกรถขนของของจริงเดี๋ยวดูบรรทุกของนะนี่เดี๋ยวดูใส่ให้ดู
ไหนบรรทุกไง
ไหนบรรทุกได้เยอะปะ
นี่ใส่ให้ดู
โอ้
เดี๋ยวดู
โอ้ นี่รถบรรทุกของจริงนะเนี่ย
ไปละ จะเน้นสายแท้งเลือดทั้งสองร้อยกว่า
โห อย่าไปยอมมันเจ้าต่อตอร์ปิโดต้องเหนือกว่ามัน
โอ้แล้วฉันจะทำไงเนี่ยเดี๋ยวนะ
แกก็ติดล้อเพิ่ม
ฉันต้อง ฉันจะวางเป็นบล็อกเดี๋ยวนะนี่อ่ะนี่อย่างนี้ได้ไหมเจ้าหมี
ได้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยววางบล็อกไปเลย
ดีอย่างนี้
นั่นแหละ
เอ้ยฉัน delete ข้างบนก่อนแล้วก็
นี่
อะไรคุณยาย
รถฉันเท่ไหมดูที่ว่ารถฉันมีกี่ล้อ
โอ้โห
โอ้
นี่มัน
แกนี่แกทำอะไรกับล้อแกเนี่ย
เข้าใจเปล่ารถกิ้งกือรถกิ้งกือมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละขาเพียบ
โอ้โห
ทำไมรถแกไม่มีความสวยเลยแกนี่
เลยอันนี้เป็นล้อ อ่าถึงไม่มีความสวยแต่รถฉันอะแรงแล้วก็ไม่พังแน่นอนเดี๋ยวดูฉันไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอ้
เจ้าหมีบล็อกฉันไม่พออ่ะเดี๋ยวนะฉันต้องไปซื้อใช่ไหมนี่
เจ้าต่อ แกต้องซื้อแกมีตังค์ไว้น่ะแกต้องไปส่งของก่อนนะ
นี่ฉันส่งแล้วนี่เดี๋ยวฉันซื้อก่อน
มันก็รีบซื้อรีบต่อเติมเลย
นี่ แล้วก็ล้อล้อเอามาก่อนล้อเอ้ยเดี๋ยวนะต้องใช้สปริงตรงนี้ก่อนนี่สปริงวางแล้วก็ต่อล้อเพิ่มอ่านี่เป็นรถซิ่งนะครับรถซิ่งเพิ่มเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวนะมอเตอร์เหรอมอเตอร์ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็วางอีกเออหมดแล้วเหรอแล้วก็กระจังหน้ากระจังหน้านี่แล้วก็ชึบโอเคเป็นเหมือนรถแข่งทุกคนถ้าฉันจะเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้เพิ่มต้องซื้อเพิ่มทุกคนอันนี้ซื้ออีกสอง ล้ออีกสองชึบอ่าโอเคเดี๋ยวนะอันนี้ก่อน ชึบชึบ ปึ๊บนี่เรียบร้อยมอเตอร์มอเตอร์ยังยังยังมอเตอร์ก่อนมอเตอร์ซื้อนี่น้ำมันเหรอน้ำมันสองเลยละกันโอ้ยเงินไม่พออ่ะซื้อเพิ่มถูก
พร้อมยังอ่ะ
<laughs> มี Robux ยี่ห้าโอเคกดเพิ่ม เรียบร้อยน่าจะได้แล้วนะเจ้าหมี
ได้แล้วเหรอ
ใช่ อุ้ยมันมีสามเลยนี่ดานี่ไงได้ยัง
นี่รถฉัน ว้าวสามล้อนี่แกมาเราควรจะต้องขนของไปส่งกันได้แล้ว
ไปไปไปส่งพร้อมกันของฉันก็มีของต้อง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเร็ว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 
ไปส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาของอ่ะไว้ไว้ข้างหลังดีกว่า
ไปแล้ว เฮ้ยไว้ข้างหน้าก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอ
ยิงไว้ได้
ได้เหมือนกัน
ใช่ไว้ข้างหลังข้างหน้าขับหน้าขับหลังเลยมันก็ใกล้เคียงกันแหละ
ได้เหมือนกัน ฮะ
ไอ้
จริงเหรอ
ยายยังไว้ข้างหน้าเลยเห็นไหมเนี่ยสองอันเนี่ย
ยิง เห็นไหมยายรถสวยจะตาย
มันจะถ่วงเพิ่มความ balance ให้รถด้วยนะ
ใช่
นี่อะอย่างนี้ได้ปะแล้วก็เอาของวางขอดูก่อน
ได้เนี่ยดูฉันดิเนี่ยเห็นปะ
นี่เรียบร้อยไปได้ไหมอย่างเงี้ย
ยังไปได้แล้วไปเลย
ไปเต็มตัว
มันหนักไปเปล่าเจ้าต่อจะไปโดรถไหวเหรอกล่องกล่องเยอะไปเปล่า
เออมันหนักอ่ะขอดูหน่อย
ก็กล่องแค่สามแค่สองสามอันก็ได้
อุ้ย นี่ฉันดูจากอันนี้แล้วเขาบอกว่าเกินน้ำหนักเกิน
ไอ้แกต้องลดน้ำหนักแล้วเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลย
ประชาชนหิวข้าวจะต้องส่งข้าวให้เขากิน
ไปเลย ไป หนี
โอ้
ก่อน
ไป
ยได้แล้วนี่ไง
อ่ะ
วู้
อ่า
เป็นไง
ไปเลยเจ้าต่อยายอยู่ข้างๆเจ้า นี่แน
มาแล้วมาแล้วช่วยกัน
่ ไปไปไปช่วยกันชนซอมบี้
นี่ไปเลย
นี่แน่
แล้วฉันจะไปเมืองสองได้ปะ
ไปได้ไปเลย
นี่แน่นี่แน่
ดีแน่
ปึ๊บปึ๊บ
ไปเร็วรอไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ไปพวกเราไปเมือง
อ่า
ไปด้วยกันเร็ว
สองกัน
โอ้แทงให้หน่อยแทงให้หน่อย
ไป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  ได้เลยมานี่
ไปเล
แทงหน่อยแทงหน่อยเออนั่นแหละ
ย go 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 แทงเลย โอ
ไป
แค่รถระ
วู
้
เบิด
้
ว้าว
ว้ายรถรถระเบิด
โอ้ไม่รถคันระเบิดรถคันระเบิดอะ
ซ่อมกดซ่อมก่อนซ่อมสี่สิบซ่อมสี่สิบ Robux
อ่ะชอบเลยชอบเลยเดี๋ยวยายเคลียร์ผีให้เจ้าต่อนี่แน่
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ผีไป
อ๋อถ้าชนเยอะมันจะระเบิดใช่ปะ
นี่แน่ ใช่ใช่ต้อง
ใช่
ใช่แล้วระวังน้ำมันหมดด้วยนะ
ชนน้อย
โอเคน้ำมันพออยู่แล้วก็ส่งว้ายเกินเกินเกินส่งอัน อ๋อตรงนี้ได้เงินเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่าได้ครบสิบห้ามันจะปลดล็อกให้
ๆใช่
โอเคกลับบ้านก่อนโอ้อะไรเนี่ยเจ้าหมีรถของแกนี่มันโอ้
ไง นี่รถรถรถบรรทุกล้อมีป้อมปืนด้วยมีที่นั่งด้วยเครื่องอะเครื่องหกเครื่องอะคิดดูดิ
เดี๋ยว
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยอะไรอ่ะโอ้โ
นี่
นี่ไงรถรถนี่
หนี่รถเหรอเนี่ย
เอาก็รถแท็กซี่เนี่ยดู
ฉัน ฉันไม่เข้าใจทำไมแกต้องเอาล้อแบบติดกันอย่างนี้อ่ะโอ้โห
ล้อล้อยื่น เอาแกอยากรู้ไหมว่าติดเพราะอะไรดิเดี๋ยวฉันทำให้ดูดิฟิง
หุย
นี่รถมันจะติดอย่างนี้แล้วมันจะเลี้ยวได้ดีขึ้นนี่เห็นเปล่า
Oh my god.
โอ้โห
เหมือนรถถังเลยอ่ะ
นี่มันจะแข็งแรงขึ
เหมือนรถปืนเลย้อ่ะ
นล้อล้อมันใหญ่ขึ้นสองอันมาประกบกันอ่ะฐานล้อมันจะแน่นมันจะบรรทุกดีขึ้น
อุ้ยฉันเลียนแบบบ้างดีกว่า
เอาด้วยเอาด้วยทำมั่งทำมั่ง
อ่ะฉันทำลายเลยโละให้หมดโละให้หมดโละให้หมดดิโละให้หมดดิเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดแต่ตอนนี้อะเงินไม่มีชึบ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 วิธีลัดนะครับเติม Robux เอาละกันนี่ครับ
อีกแล้วเหรอนี่วิธีแก้ปัญหาของแกการใช้ Robux เหรอเนี่ย
แน่นอนจะได้ไม่ต้องฟาร์มเยอะขนาดนั้น
โอเคมีมีนักสองสองร้อยไหมสองร้อยสองร้อย
นี่ โอ้ยไปเติมเองสิ
โอเคขอโทษ
อืม นี่ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาซื้อนี่ของที่จำเป็นนี่เมื่อกี้เจ้าหมีมันใช้บล็อกเยอะอยู่อ่าซื้อสักสิบก่อนละกันอ่าเรียบร้อยล้อมันก็ใช้เยอะเหมือนกันสักเท่าไหร่ดีอะเจ้าหมี
สิบแปดล้ออ่ะยี่สิบล้อยิ่งดี
ยี่สิบล้อเหรอโอเคได้
ใช่ยี่สิบล้อเลย
ร้านนี้อ่ะสักสิบก่อนละกัน
ใช่ซื้อไปเลยเยอะๆมอเตอร์สักหกอ่ะสักห้ากับหก
มอเตอร์เท่าไหร่ดีอ่ะ ห้าแล้วกันอ่ะประมาณห้าปืนเท่าไหร่ดีปืน
ใช่ห้ากับหกปืนเยอะๆไปเลยปืนจะสองสามไปเลย
อาสองกระจังหน้ามีแล้วอุ้ยมีกระสุนด้วยเหรอแล้วที่กล่องเก็บกระสุนเท่าไหร่อ่ะกล่องเท่าไหร่ดีอ่ะกล่องเก็บกระสุนเท่าไหร่ดีอ่ะ
ใช่มีกระสุนด้วย
มันจะบรรจุกล่องหนึ่งสามสิบอะ
งั้นสักสองแล้วกันโอเคเอ่อน้ำมันเท่าไหร่ดีอ่ะคูบอดี้
น้ำมันของฉันใช้ประมาณอ่าสี่ห้าถังอะ
โอเคสี่ไปเรียบร้อยซื้อหมดแล้วอันนี้นะครับปลดล็อกมาได้นะครับถ้าเกิดเราไปจุดตรวจที่สองเอ่อแต่จุดตรวจที่สามไม่น่าจะถึงมั้งไม่รู้ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูประกอบแบบเจ้าหมีก่อน
โอ้จุดตรวจที่สามนี่ยากเลยนะยากมากเลยนะบอกเลย
อ่ะเดี๋ยวเราก๊อปเจ้าหมีครับนี่เฟิร์บมาอย่างนี้หรอตัวยู มาอย่างนี้คุณยายมาช่วยดูหน่อยเร็ว
อ่ามาเดี๋ยวยายช่วยดูให้อ่าวางอย่างเงี้ยแหละถูกต้อง
ใช่ตัว U ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ลักษณะเป็นมุมตัวยูอ่าทำให้มันเท่ากันเลยนั่นแหละ
โอเคประมาณไหนนี่แล้วก็เหมือนตรงนี้อืมวางเป็นตัว T แน่เลยอ่ะสักสอง
อ่านั่นแหละ
นี่ นี่วางหนึ่งสองสามสี่ห้าเออหนึ่ง
สอง
แล้วก็สองสาม
สามสี่
สี่ห้า
ห้า
อ่ะแล้วก็ตรงข้างหน้าด้วยใช่ไหม
อ่านั่นแหละ ใช่ใช่ข้างหน้าด้วย
ปุ๊บแล้วก็วางล้อโอเค
นั่นแหละ
วางล้อไปนะครับติดกันเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าของเจ้าหมีก็ติดกันเลย
นี่ครับเราก๊อปเจ้าหมีเลยปึ๊บ inspire เท่ากับก๊อปปี้
แรงบันดาลใจ
กระจังหน้าเหรอกระจังหน้านี่
อ่า ไอ้กระกระจังหน้าตรงกลางนั่นแหละ
โอเคปืนปืนเดี๋ยวนะมันมีกี่กระบอก
ปืนปืนฉองกระบอก
สองกระบอกโอเค วางปืนไหนปืนนี่เจิบ
ใช่ซ้ายขวานั่นแหละ
แต่ว่าเหมือนมันมีล้อเพิ่มนะ
ใช่ด้านหน้าเนี่ยล้อจะเพิ่มขึ้นมา
อ๋อตรงนี้เหรอมันต่ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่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 ต่ออย่างนี้เลยแล้วก็เอาล้อมาประกบ
นี่นี่แนะแนะนำล้อหนึ่งเอาเปล่า
ล้ออะไร
ล้อเล่น ไปละ <laughs> มาแค่นี้แหละอยากเล่นแค่นี้แหละ
โอ้ย เดี๋ยวฉันจะสู้ให้ไปไกลไกลเลยนึกว่าจะช่วยปะโถเอ้
ไปละ
เอ้ยขาดกี่
ย
มีมือไม่พายด้วยไงล่ะ
อีกกี่อันอ่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซื้ออีกแปดอ่ะแกดดี้
อีกแปดใช่ต้องเก็บเงินแล้วก็ชื่ออีกแปดอันอาจจะวิ่งไปก่อนก็ได้นะตอนเนี้ยแต่ใช้กล่องก่อน
นี่ ฉันพอฉันพอ
อ๋อเหรออาลองดูลองดู
ใช่ นี่พออยู่นี่เห็นไหม
อ่าวิฉวยอยู่นะ
ใช่แล้วก็วางนี่
ปึ๊บอ่าได้แล้วทีนี้ก็อีกล้ออ่า
นี่ข้างนี้ให้หมดเลยใช่ไหมแกนนี่
ใช่ใช่ใช่หมดเลย
นี่แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยปุ๊บอ่า
อ่าสวยงาม
อ่ะอะไรต่อเดี๋ยวนะมันวางน้ำมันเหรอน้ำมันอ๋อกล่องเก็บกระสุนมันมีสี่ด้านเลยอ่ะ
ใช่ กล่องเก็บกระสุนติดข้างๆติดข้างๆตรงที่มันผอมๆอ่ะสี่ด้านอ่า
ใช่ งั้นฉันซื้อก่อนเป็นสามโอเคแล้วก็นี่วางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องวางแบบนั้นเลยอ่า
โอเคแล้วก็มอเตอร์วางสามอัน
เออ สามอันตรงกลาง
โอเคจัดไปแกนนี่ตรงนี้ด้วยฟึบ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ด้วย
แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย
อ๋อแต่เถิบไปนิดนึงเกินลบลบก่อน
ฉันเกิน เรียบร้อย
โอ้โห
อ๋อเก้าอี้แล้วก็อุ้ยมันยังวางข้างล่าง <laughs> วางข้างล่างอีกอ่ะเห็นปะ
ฮะ ฉันฉันเพิ่งเห็นเจ้าต่อเมื่อกี้ฉันเพิ่งสังเกตโอ้โหมีเครื่องยนต์วางข้างล่างอีกสามอันอ่าอ่าอ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะ
โอ้โห ไหวไหมเนี่ยน่าจะพอมั้งพอปะแกนี่
อ่า น่าจะพอนะเดี๋ยวฉันดูแป๊บหนึ่ง
ดิฉันวางเยอะมากเลยอะ จะไปได้ไหมเนี่ยแล้วก็กล่องพยาบาลเหรอ
ให้กล่องพยาบาลหกอันทั้งหมดซ้ายสามขวาสาม
โอเค กล่องพยาบาลต้องไปส่งของ
อ่านั่นแหละ
ลองดู
ดูไปไหวไหม
ดี เฮ้ยไปได้
ว้า ว วิอุ้ยขับได้อยู่นะไม่หนักเกินนะเมื่อกี้เห็นแกวิ่งอยู่
ใช่เดียเดียเดียไปได้
เอาลุยเลยเจ้าต่อ
ไหนฉันลอง ปึ๊บ นี่ไป เฮ้ยมันยิงเอง เฮ้ยคูบาดิดีคูบาดิก็ยิงนะครับไปข้างหน้าปึ๊บชนเลย ดีมาแล้ววู้ฮู้อุ้ยอึดมากตอนนี้
อู้ทนทาน
ตามหลังมาเลยตามหลังมาเลยเดี๋ยวแทงให้ต่อต่อมา
โอ้ฉันจะโชว์ซะหน่อย
แอะระเบิด
อ้าวรถ
น้ำวาย
รถระเบิดแล้วเหรอ
ได้ระเบิดแล้ว
เฮ้ยแต่ฉันจะไปอีกที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยแต่ว่าเลือดเหลือไม่ใช่สิพลังเหลือร้อยยี่สิบเก้าอ่ะเจอโครงกระดูก
แกจะไปไหนอ่ะอ๋อโครงกระดูกคเดชาใช่ไหมเจ้าต่อ
ใช่ โอ้ยโอ้ยรถระเบิด
มามา มันตีแรงมันตีแรงเจ้าต่อนี่ก็กำลังเฉิงมาแล้วนี่เด็กกำลังค่อยๆยิงอยู่มาดูที่
อ่ะซ่อมอ่ะฉันซ่อมฉันซ่อม
ปุ๊บปุ๊บออกไปนี่ถ้าอยู่ข้างๆแกแล้วเจ้าต่อมาลุ้นกันว่าจะไปรอดไหม
อ่ะ นี่ฉันซ่อมละ
ไป
มาชนชนชน
คนยิงอ้าพลังงานหมด
เฮ้ยยากอยู่นะเนี่ย รถระเบิดอีกแล้วอ่ะ เอาละลองโมเป็นรถคันนี้ดูนี่ครับผมติดป้อมไว้สี่ด้านเลยเผื่อเจอพวกซอมบี้เนี่ยจะได้สู้ได้
ติดติดเลยนะ
นี่ไงป้อมปราการของฉันเห็นปะ
โอ้โห นี่รถอะไรเนี่ยมาดูเท่จังเลย
ใช่เดี๋ยวลองไปขับดูไหมเจ้าหมีไหนดูรถเจ้าหมีสิว้าว
นี่ฉันมีล้อล้อน้ำเงินแล้ว
เดี๋ยวแกผ่านไปอีกด่านแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้ว
นี่ครับเจ้าหมีเนี่ยมันได้อะไรไม่รู้อ่ะปลดล็อกมันจะได้ล้อใหม่ขึ้นมาทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ปลดล็อกเลยนี่โอ้แล้ว
นี่ ฉันบอกเลยรถฉันน่ะโหด
เดี๋ยวน้ำมันใหม่ด้วยเหรออันเนี้ย
นี่เอาเครื่องออก น้ำมันใหม่ด้วยแล้วก็เครื่องใหม่ด้วยนี่ดูเครื่องบั้มๆเลยเป็นไง
โอ้ นี่ไปด้วยกันมาเจ้าหมี
นี่ ไปมาดิมาเดี๋ยวฉันพาแกไปเอง
อ่าแกแท้งนะเอ้ยเดี๋ยวฉันฉันขอยิงก่อนได้ปะฉันขอยิงให้ทุกคนดูก่อน
ได้มาตามมาเลย ได้ยิงเลยอะยิง
ดูดู นี่ นี่ทุกคนเป็นไงปืนโหดไหมดียิงให้ดู
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดรถแกทำไมมันมันเชิดหัวอย่างนั้นน่ะ
เออข้างหลังหนักอะ
เอาไปถ่วงหลังทำไมทำไมไม่ถ่วงข้างหน้านี่
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตะขาบนี่ของใครไอ้ตะขาบ
ฉันไม่รู้อ่ะ
ของของยายเองจ้า
โอ้
ไอ้
เป็นไงเท่ไหม
ตะขาบเนี่ยตะขาบของใครเนี่ย
แกนี่รถตะขาบ
ไอ
ไอ้ตะขาบตะขาบเลี้ยวได้เออตะขาบ
เลี้ยวได้เลี้ยวได้ตะขาบเลี้ยวได้อยู่จะไป
เอาไปไปด้วยกันหมดเลยไป
เออ
ไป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 แข็งจูจูจู
ไปเลย
เอ้ยแต่
จู
ไปเลย
ฉันเลี้ยวยากอ่ะ
เอ๊ะ
นี่ฉันเลี้ยวให้ไป
อ๋อเลี้ยวยากอ่ะเลี้ยวได้อยู่ปักปักนี่
ขับคนเลยอะไปเปิดทางให้แล้ว
เออชนด้วยดีกว่านี่ นี่
อ่าไปเลยเจ้าต่อทางสะดวกแล้วตอนนี้
โอเคลุยเลยดีกว่าไป
โอ้โห
อุ้ยเจ้าหมีไปแล้วอ่ะเจ้าหมีเปิดทางให้
มาเลยเปิดทางให้แล้ว
ขอบคุณค่ะไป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 เร็ว
รอฉันด้วยสิ
เร็วไปเดี๋ยวฉันจะเปิดทางอันนี้ให้ไป
มาแล้ว นี่ฉันขอยิงก่อนฉันขอยิงก่อน
ยิงเลยยิงเลยยิงยิงไปยิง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 
นี่ นี่ เจ้าโครงกระดูก
ยิงมันยิงมันนี่แหละ
โอ้ย เรียบร้อยอีกนะ
โอ้
นี่รถ รถซอมบี้เหรอนี่รถซอมบี้รถป้องกันซอมบี้
นี่แน่ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอฮะซอมบี้เหรอ
นี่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 เรียบร้อยอุ้ยตัวให่ญ่ข้างหน้า
นี่แน่ นี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดการได้เปล่ากด
ตัวใหญ่ใช่ไหมมามาไหว
เจ้าหมีจัดการ
ยิงเลย
ไหมไหวไหม
เร็ว
นี่แน่มาเลยตัวใหญ่ใช่ไหมนี่ปัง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 
อ่ะนี่
สุดยอด
ปังนี่แน่เป็นไงเป็นไง
มา
ไป
นำเลยจะต่อไปโดนสองตัวข้างหน้า
นี่
นี่แน่
นี่เป็นไง
นี่แน่สายแทงแทงนี่ไปเลย
หุยจะถึงแล้ว
ถึง
ให้
เย
แล้วถึงแล้วเย้
้ ส่งของได้แล้ว
ฉันไปส่งข้างหน้าดีกว่า
นี่ เดี๋ยวนะไปข้างหน้าได้ด้วยเหรอมันยากนะเจ้าหมี
ได้ตามตามมาปะล่ะเร็ว
แต่ของหมดแล้วอ่ะ
ไปด้วยก็ได้
ของหมดแล้วเหรอแกจะตามฉันไปดูปะล่ะข้างหน้า
เออไหนดูดิ
ต้องระวังนะอันนี้ต้องขับเคลื่อนล้อดีๆนะ
หุยลาวา
ต้องเลี้ยวดีๆ
หุยมีลาวาข้างล่างด้วย
นี่เพราะว่ามัน ใช่มีลาวาข้างล่างนี่ระวังนะสะพานมันจะขาด
จริงเหรอ
อย่าจอดแช่ใช่อย่าจอดแช่
คือตอนนี้ขับยากมาก
รถมันต้องเลี้ยวดีๆเข้าใจเปล่าผ่านล้อมันต้องน้อย
เฮ้ยเชื้อเพลิงต่ำแล้ว
นี่นี่นี่ จะบอกเขาเชื้อเพลิงใกล้หมดแล้ว
ฮึบ ใกล้หมดแล้วเร็วเจ้าหมี
ใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆขับก็ได้ฉันเชื้อเพลิงใกล้หมดฉันเอาถังน้ำมันมาเยอะไม่เป็นไรหรอก
แต่ฉันน่ะดิจะตาย
นี่ แกเชื่อฉันแค่น้ำมันหมดไม่เป็นไรหรอก นี่ เห็นข้างหน้าไหม
จะถึงแล้วเหรอ
เอข้างหน้ายังยังครึ่งทาง
โอ้โหกว่าจะถึงฉันตายพอดีอะดิ
นี่นี่มาดูขับมาใกล้ๆขับมาใกล้ๆมาใกล้ๆอีก
นี่มาละ อะไรอ่ะมาแล้ว
มา เห็นไหม
โอ้
นี่ไง
จัดการสิเจ้าหมี
ได้จัดการให้ดู ไปแล้ว
เอา
หมีหนีหมีจุ๊บ
โอ้ย ไปด้วย
แล้วรีบมาแล้วรีบตามมา
เฮ้ยซ่อมเหรออะไรอ่ะ
ได้มีซ่อมเก็บซ่อมไปเลยนั่นน่ะ เก็บยัง
ไปแล้วหนีแล้ว
ไปเลยขับไปเลยนี่เลยขับไปเลย
โอ้ยอ้าวพลังงานหมด
รถไฟ
เฮ้ยขอขอขอเติมขอเติมก่อนสามสิบห้าโลบักเองชึบเรียบร้อยเติมแล้วไป
หาพลังงานหมด เติมแล้วใช่ไหมไปแล้ว go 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 let's and go
โอ้ยยังมีเหรอเนี่ย
มีอีกมีอีกอันนี้ต้องอันตรายนิดนึง
โอ้โห
นี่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 
กว่าจะถึง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใกล้แล้วแหละใกล้แล้วเร็วตามมา
ไกลแล้วเหรอเฮ้ยข้างหน้าเหรอ
นี่ใช่ใกล้แล้วมาแล้วนี่ไงใช่ข้างหน้าเนี่ยแหละอ่าเดลิเวอรี่เลย
ฮะ เฮ้ยถึงแล้ว
นี่ ถึงแล้วนี่
เฮ้ยนี่มันแดนหิมะนี่น้ำแข็งเหรอ
ใช่ ดูซอมบี้ตัวนี้จะอึดหน่อย
ดิช่วยยิงช่วยยิง
เห็นเปล่า นี่ซอมบี้อึดซอมบี้อึด
นี่ช่วยยิงช่วยยิง
ตัวนี้เถื่อนตัวนี้เถื่อน
เฮ้ยเจอเพนกวินด้วยกับเจ้าหมี
นี่แน่ยิงมันยิงมันปิ้ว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 น้ำมันน้ำมันฉันใกล้หมดละ
นี่ฉันช่วยยิงฉันช่วยยิง
ไอ้ นี่แน่ยิงมันยิงมัน
เฮ้ยกระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดไม่เป็นไรฉันไม่อยู่ตามมาตามมา เราจะเปิดดูทุกอย่างเปิดดูแมป
โอเค นี่ เขาบอกให้เลี้ยวทางขวา
เรารถเวลน้อยเปิดดูเลยเดี๋ยวข้างขวาโอ้ my god เจ้าต่อตอร์ปิโดดูดิ
Oh my god.
คืออะไรอ่ะ
มันไม่มันมันหลอกมันต้องไปทางซ้าย
เอามันอ๋อมันหลอกข้างหลัง
ไม
ซอ่มบี้
ซอมบี้ตีแรงเกิน
แหว รถทำลาย อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างชอบคลิปนี้กันไหมในการแบบว่าสร้างรถแปลกๆในการจัดการซอมบี้นะครับโอ้โหรถเจ้าหมีนี่อลังการสุดๆไปเลยคุณยายกับคุณบอดี้ก็เท่มากต่อตอร์ปิโดก็โอเคเหมือนกันอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย